วันนี้เรามาทำ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วเป็นมาก่อไฟนะคะ ขั้นตอนแรกก็ได้การเริ่มด้วยการทำทิชชู่ ใช้ทิชชู่นะคะ แล้วก็เทน้ำมันที่ใช้แล้วใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จุดไฟเลยค่ะ อ้าว หมดไฟเสียแล้ว อันนี้เป็นน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะคะ เรานำมาสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ไฟติดดีแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ไฟก็จะติดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งถ่านที่เราสุมไฟไว้ก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ